พบกับผมอีกครั้งครับเบนซ์ไรเดอร์ครับผม หรือว่าเบนซ์เวเนเซียครับผม วันนี้เรามาดู การทำขัดเคลือบเซรามิก coating Black Sapphire ครับผม อันนี้ต้องขอบคุณร้านช่างมิ้วนะครับ เป็นการทำสีรถเขาเรียกว่า CivicFk ตัวนี้สวยงามมากครับผม แต่อันนี้คือขัดไปแล้วแล้วก็ลงน้ำยา Black Sapphire ตัวนี้ มีรับประกัน2 ปีครับผมตัวนี้ เรามาดูที่ ล้อโครเมียมนะครับ อันนี้คือ สามารถลงน้ำยา กับล้อโครเมียมได้ตัวนี้ทำให้มีการป้องกันเกิดขึ้น แล้วก็ตัวผมนี่ก็ไม่รู้เล่นอะไรครับ <laughs> ดูกันครับ อันนี้คือชิ้นดงชิ้นดำเนี่ยพลาสติกดำเนี่ย น้ำยาตัวนี้เข้าไปแทรกซึมทำให้ชิ้นดำพวกพลาสติกเนี้ยดำตลอดเงางามโดยที่เราไม่ต้องลงแว็กเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องลงแว็กเลยคือล้างรถปุ๊บผ้าเช็ดปุ๊บดำปั๊บเลย มันจะมีข้อดีตรงนี้นะครับผม แล้วก็ขอฝากเบาะร้าน ชิดตลาดปูครับผมกับในเพจ PM Racing Shop นะครับ อันนี้ เป็นเบาะแบรนด์ที่แบบว่าโอ้โหนั่งปุ๊บแม่งนิ่มปั๊บเลยถือว่าสุดยอดเลยอันนี้ นะครับ แล้วก็มีคาร์บอนแต่งด้วยนะครับ อันนี้ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถปักเป็นโลโก้แบบนี้ได้นะครับ เล่นสีได้แต่อันนี้คือ ต้องคุยกับทางเพจอีกทีนึงนะครับผมหรือว่าติดตามได้ช่องทางเพจ DM Racing Shop นะครับ อันนี้นะครับ เป็นเบาะเขาเรียกว่าเบาะทรงสปอร์ต นะครับ แหมสีนี้สวยจริงๆครับผม ผมชอบมากเลยสีนี้ ฝากฟิล์มร้านบี้มะเดี่ยวมันนี่แมนด้วยนะครับผม กับฟิล์มไฟหน้านะครับ แล้วก็ หุ้มฟิล์มไฟหลังนะครับ อันนี้ ทำได้หมดครับยันไฟหรี่แล้วก็ หน้าปัดนะครับผม กันรอยกันอะไรนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับผม ฝากด้วยครับผมกับมะเดี่ยวมันนี่แมนฟิล์มหุ้มไฟ ไว้ใจผมนะครับ เนี่ยท่อแบบนี้เนี่ยสามารถลงเซรามิกน้ำยาเซรามิกของเราได้ด้วยนะครับ ลงน้ำปุ๊บแม่งเขาเรียกว่าเป็นเม็ดใบบอนเลย โช้คลงได้หมดนะครับ ถ้าลูกค้านะครับสนใจนะครับ ติดตามช่องทาง YouTube Money Care ครับผม แล้วก็ทาง Money Man ฟิล์มหุ้มไฟนะครับ วันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับผม
คุยกันแบบไหนถึงจะได้ใจคนอย่างเธอ ต้องคุยกันแบบไหนถึงจะได้เธอมาครอง ต้องคุยกันแบบไหนถึงจะไม่ได้เป็นพี่น้อง ต้องคุยกัน